อุ้ยหวาน รู้จักพี่บีมกวีไหม
เบอร์ที่3ค่ะพี่มาชาเป็น3เพราะว่าดู The Face ค่ะ
ตรงหนึ่งแล้วกัน
เบอร์หนึ่งคือพี่เดย์เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
พี่เดย์น่าจะเป็นคนไทยหรือเป็นฝรั่งเนี่ย
เป็นเจ้าของร้านแมคโดนัลล์
ไม่ใช่
I know this again. I know.
สอง
เบอร์สอง
หนึ่ง
เหรอ
สองหนึ่งเฮ้ยยูยังไม่เห็นเลยยูกดอ่ะ
ขึ้นแล้วเหรอถามจริง
เขายังไม่กดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
GI 3803 เจสซี่นะคะ
เบน GI 0824 ค่ะ
GI 1969 นีน่าค่ะ
ฝัน GI 0101 ค่ะ
วันนี้แต่งชุดอะไรกันมาเนี่ยสีสันสดใสเหลือเกิน
เป็น Colorful Girl ค่ะ
ไม่แดงไม่มีแรงตอบคำถาม
วันนี้พี่มี challenge สุดพิเศษมาให้น้องๆเล่นกันก็คือทายหน้าดาราศิลปินในวงการบันเทิงไทย
โอ้โห
ปกติแล้วทั้งคู่เป็นคนดูทีวีอะไรแบบนี้อยู่แล้วปะ
ไม่ค่อย
ดูบ้างแต่ว่าแบบไม่ค่อยรู้
ใช่ ไม่ค่อยแบบติดตามเท่าไหร่
ก็ดูบ้างค่ะโดยเฉพาะตอนเด็กๆก็ชอบ
โจทย์ของเราวันนี้คือต้องแข่งกันนะคะ ถ้าใครแพ้พี่จะมีบทลงโทษ
อ้ายดูรู้ชะตากรรมมาเองเลย
บททำโทษของพี่ซีดมาก
ซีดมากด้วย
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
Not the second one.
สี่
อุ้ยหวาน
หนูคิดว่า3ค่ะ
สาม
หมายเลขหนึ่งค่ะ พี่บีมค่ะ
พี่บีมกวีเหรอ ใช่เหรอ
ดูรูปเลย
ใช่แหละหนูว่าใช่
ถูกต้อง
ผิดครับ ถูกต้องครับ รู้จักพี่บีมกวีไหม อ่ะแล้วพี่เบอร์สองล่ะ
พี่แดนใช่ไหม
อาจจะพี่แดน
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
อยู่ก่อนแล้วมืออยู่ข้างบนมืออยู่อ่ะ
คนแรกค่ะพลอยเชอร์มาน
เบอร์
เบอร์หนึ่งค่ะ
ใช่เหรอพี่พลอยเชอร์มาน
ใช่ค่ะ
นี่ถูกต้องครับ ครับเย้
ที่สองเป็นพี่แอนทองประสมแล้วก็
พี่แอน ใช่ไหมถูกต้อง
คือพี่แหม่มแคท
พี่แม่ม เบนรู้ไหมข้อนี้เบนรู้ปะ
รู้แต่ว่าไม่ทัน
รู้แต่ว่าเราแค่กดไม่ทันใช่ไหม
ถึงให้ดูก็ดูไม่ออก
เฮ้ย
โอ้
ยังไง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 
หนึ่ง
เติมหนึ่งแล้วกัน
เบอร์หนึ่งคือพี่เรย์เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่
พี่
คิดว่าหนึ่ง
พี่ชอบผลงานเขามากเลยเบอร์สอง
ฮอลลีวูดอ่ะพี่บอกไทย
ไม่เหมือนไทยใช่ไหมพี่เรย์น่าจะเป็นคนไทยหรือเป็นฝรั่งเนี่ย
เป็นเจ้าของร้านแมคโดนัลล์
ไม่ใช่
ถูกต้อง
ถูกต้องครับเย้
ถึงให้ดูก็ดูไม่ออกดอกคนเขามาเท่าไรไม่รู้
โอ้ย
ค่ะ
เบอร์สอง
เบอร์ที่3ค่ะพี่มาชาเป็น3เพราะว่าดู The Face ค่ะ
เบนรู้ไหมเบนรู้ไหม
น่าจะเบอร์สาม
โอเคเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเบอร์สามพี่มาชาถูกต้องเก่งมากที่ผิดครับเ
ท่าทีไม่มีเล่ห์กล ถึงให้ดูก็ดูไม่ออกดอกคนเขา
โอ้ยตอบอีกแล้วคืออะไร
มือไวมาก
เบอร์3ค่ะพี่ก้องหนู
เบอร์สาม
ใช่เหรอคนนี้เหรอพี่ก้อง
ใช่
พี่ก้องเขาเป็นนักร้องหรือเปล่า
ก็ใช่ไงก็เบอร์สามก็เป็นนักร้อง
เป็นทางนักร้องทางนักแสดงเขาเก่งมากเลยค่ะแบบเป็นไอดอลคนเบอร์หนึ่งน่าจะเป็นพี่มอส
เฮ้ย
เบอร์สองหนูจะไม่แต่เขาเป็นพิธีกร
ที่เป็นสลายไว้คอย
ก็รู้อะแต่มือหนูอยู่ข้างบนมือเขา
อีกแล้วหนูต้องใช้วิธีการเอามือมุดเข้าไปใช่
ถึงให้ดูก็ดูไม่ออก
หนูกดแล้ว เบอร์สามค่ะ
เบอร์สามค่ะ
ถูกต้องครับนี่เลย
เบอร์หนึ่งพี่มากีฬาสีค่ะน้องมิมิยา
พี่มากี้เหรอ
เบอร์สองไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าพี่เขาสวยมาก
เฮ้ยยังไม่เห็นเลยลูกกดอ่ะ
ขึ้นแล้วเหรอถามจริง
พี่เขายังไม่กดเลย
ถึงให้ดูก็ดูไม่ออก
หมายเลขสองค่ะ พี่หลุยส์สกอต
เบอร์สองค่ะอยู่ในบุพเพสันนิวาสพี่หลุยส์สกอตเป็นแฟนพี่ที่อยู่ในเรื่องนั้นเหมือนกัน
อย่างที่เรารู้จักกันในนามของพี่หลุยส์แรปเตอร์เนาะทันกันไหมเอ่ย
เคยได้ยินค่ะ เคยได้ยิน
โอเค เบน ยังไงเธอกลับไปเล่นเกมนี้เลยเหรอ เธอรีบกลับหรือว่ายังไง ตอนนี้คือ
รอให้ภาพขึ้นก่อนเจสซี่ ภาพยังไม่ขึ้นเลยอ่ะเขากดแล้วค่ะพี่มันไม่แฟร์ค่ะ
ดูความแบบความสวยความหล่อของคนอยู่
อ๋อ
ก็เลยกดไม่ทัน
ใช่มันเพลินมันเพลิน
Really? Really? ขนาดตอนนั้นภาพยังไม่ขึ้นยืนกดได้เลยภาพไม่ขึ้นไอ้ก็กดได้
โอเค
ถึงให้ดูก็ดูไม่
สองค่ะ
เบอร์สองเหรอ
สองตอนเด็กๆอ่ะหนูเห็นเขาเล่นละคร
เพราะหนูรู้ว่าเป็นเบอร์สองเลยค่ะหนูมั่นใจมาก
แววตาเสือ
ข้อต่อไป อันนี้น้องเบนซ์ตอบไปเถอะน้องเบนซ์เบนซ์อยากทำอะไรเบนซ์อยากเอาข้าวมากินก็เอาข้าวมากินเลยเนาะ
ถึงให้ดูก็ดูไม่
เอาเลย
นะ
ขอโทษขอโทษขอโทษไอ
เบอร์สามค่ะ
I know this again. I know.
สอง
เบอร์สอง
เอ้ยหนึ่งเอ้ยสองเอ้ยหนึ่ง
เหรอ
I know this. I know. I know this.
Two, is it two?
I don't know. I don't know. I don't know.
เบนไม่กดเหรอ
ขี้เกียจแล้ว
หนูกดได้แต่หนูไม่รู้
ถ้าพี่ให้สิทธิ์เบนซ์ตอบเบนซ์จะตอบว่า
สาม
ใช่เหรอเบอร์สามเหมือนกันเหรอ
ใช่
ผิดครับอ่ะน้องเจสซี่เฉลย
เบอร์สามค่ะ
เบอร์สามถูกต้อง
What, really? Yeah, it is him.
ไรสักเท่าไหร่ออกไลน์มาเลยออก
ถ้าอันต่อไปแบบอาจจะต้องได้อาจจะกด
ข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้าย
I have to
no matter what
ขำๆแล้วไอ้เบนไม่เล่นขำๆแล้วตอนเนี้ยข้อสุดท้ายบอกเลยว่ายากสุดๆแล้ว
อ่ะเจสซี่กดเลย
เกิดอะไรขึ้น
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถึงให้ดูก็ดูไม่ออก
I know this. I know her. I really do know. No, I don't.
เอาแล้วเอาแล้วยากด้วย
เบอร์หนึ่งหรือเปล่า
No. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือเราผิด
เออว่าเบอร์หนึ่งนะว่าเบอร์หนึ่ง
หนูว่าเบอร์สี่
เบอร์สี่หรือเปล่า
รู้แล้วค่ะ
ตอบว่า
เบอร์สี่ค่ะ
ถูกต้องครับพี่ใหม่เจริญปุระอยู่ขั้นที่สี่เนาะเก่งมากเก่งมาก
ถึงให้ดู
คนแพ้ก็ต้องถึงเวลาโดนลงโทษ
ไม่เป็นไรนะป่าน
เชิญอะไรนะอะไรนะเอาใครแพ้นะพี่ให้เวลาทำใจคิดว่าของข้างในคืออะไร
พริกเหรอ
เฮ้ยพริกมันไม่มีชีวิตเด้อ
เฮ้ยมันมีชีวิตเหรอ
มีชีวิตไหมถาม
เห็นว่ามันมีเสียง
มีชีวิตไหม
ตรึดตรึดตรึด
มือถือพี่สั่นหรือเปล่าปั่นกันเองละปั่นกันเองละเบน
เอ้ยอะไรเจ๊แอบดูเลย
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้
โอ้บี
วาซาบิใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเรานับให้นะแบบนะ
เฮ้ย
หนึ่ง
โอ้
สอง
โอ้
สามพอแล้ว
3 เม็ดใจดีใจดีมาถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับน้องเบน
คือได้กินหมดพร้อมกันเลย
พร้อมกันสิ
I'll do it for you.
โอเคปะโอ้ยก็เผ็ดอุ้ยแล้วไอ้5 เม็ด
เออพร้อมกันเลยมาพร้อมกันเลย
หนูเหมือนโดนแกล้งจริงๆนะพี่หนูชนะหนูก็แพ้อยู่ดีตอนนี้
ฝ่ายบอกชนะไปทำไมเอ่ย
ความรู้สึกความรู้สึก
มันแสบ
มันขึ้นตา
มันไม่เผ็ดแบบแต่มันเผ็ดแบบ
ยังไม่5 เม็ดเลยยังไม่5 เม็ดเลย
ไหวไหม
น้ำตาคลอปะเนี่ย
Oh my god really? Nina You're so good. Do it, do it. I know you can do this. พี่เตรียมน้ำมา
Here's some water for you.
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
subscribe ช่อง Idol Paradise Official ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
เพื่อที่จะไม่พลาดความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมแชร์พวกเรากันเยอะๆนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย